ความหวังของหนังสือเล่มนี้เนี่ยหวังว่าจะให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปกฎหมาย ปฏิรูปความเป็นธรรมให้เกิดกับประเทศนี้กฎหมายที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับคือกฎหมายที่เปิดโอกาสให้ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยใช้ดุลพินิจให้น้อยที่สุดหนังสือเล่มนี้แสดงออกให้เห็นว่าการใช้ดุลพินิจของกระบวนการที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ไม่ว่าปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยเราก็ยังต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าปัญหาในสังคม ที่เกิดขึ้นในคดีความต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาที่ตัวกฎหมายหรือปัญหาที่ กระบวนการบังคับใช้กฎหมาย ก็ขอให้เป็นกรณีศึกษา แล้วก็นำไปสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด นะครับ ไม่ควรจะให้มีการกลั่นแกล้งกันในทางการเมือง ควรจะมีลิมิตควรจะมีขอบเขตที่ชัดเจน ว่าใช้บังคับเมื่อไหร่อย่างน้อยเนี่ยก็ให้เหมือนกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ และผมคิดว่าตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกศูนย์วงเล็บสี่เนี่ย ควรบังคับใช้ต่อเมื่อเข้าสู่ตำแหน่ง แล้วพิสูจน์กันว่าเมื่อเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยคุณได้ปฏิบัติหน้าที่ในการกระทำทางการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เป็นไปโดยความซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ ถ้ามันไม่มีลิมิตเลยเนี่ย มันย่อมหมายถึง การพิสูจน์คนคนหนึ่งว่าซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่เนี่ยตั้งแต่เกิด จนเข้าสู่ตำแหน่ง ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันเป็น อะไรที่กว้างมาก ในการที่จะทำให้คนบังคับใช้กฎหมายเนี่ยบังคับใช้กฎหมายเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ผมไม่ได้มาทำเพื่อตัวผม นะครับผม ต้องการทำให้กับสังคมทำให้เกิด ขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายให้มันชัดเจนอย่างนั้นเนี่ยมันกว้างขวางไปเนี่ยมันไม่ดี